โอ้เหม็นหอยมากเลยครับตอนนี้
แต่ว่า อย่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับผู้กองผมไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้คือ
โอ้เหม็น
ผมอยากมีเพื่อน เจอล่าสุดเจออาวุธเคมีของฝ่ายตรงข้าม
หอยหอยเน่าเหม็นมากเลยครับ โอ้ไม่เชื่อดมดูครับ
โอ้ทุกคนผมท้องแข็งแล้วโอ้
เอาไปครับเราต้องออกจากที่นี่ครับ
ทุกคนเราได้รับภารกิจพิเศษนะครับก็คือ
มาสืบหาข้อมูลราชการลับ
ใช่ครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้เราติดอยู่ลุ่มแม่น้ำมูล
ลุ่มแม่น้ำมูลครับซึ่งเป็นป่ารกชื้น ไม่มีสิ่งมีชีวิต แล้วก็ไม่พบ สิ่งยังชีพ พวกผมสองคนครับต้องหาวิธีออกจากป่า
ใช่ครับ
แห่งลุ่มแม่น้ำมูลแห่งนี้เพื่อ ไปทำภารกิจสืบราชการลับที่ได้รับมอบหมายมานะครับ
แต่ปัญหาหนักก็คือถ้าเราไม่มีกับข้าวเราก็ไปต่อไม่ได้นะครับทุกคนคือเราต้องหาอุปกรณ์ดำรงชีพครับ
ใช่ครับตอนนี้เราต้องพายเรือออกจากป่าแห่งลุ่มแม่น้ำมูลนะครับและพร้อมด้วยกับหากับข้าวเพื่อประทังชีวิต ในภารกิจครั้งนี้นะครับ ทุกคนติดตามเลยครับ
ครับผม โอเคครับทุกคน ก็วันนี้ เรือไม่น่าจะรั่วนะเพราะว่าเราก็เตรียมการมาอย่างดี นะครับ ที่นอนนี้ก็น่าจะหนาพอสมควร ว้าว โอเคไป let's go แต่ตอนนี้ต้องหาทางออกก่อน คือ พายมาสามวันแล้วครับทุกคนเรือเนี่ยตอนเนี้ย
และสิ่งที่ทุกท่านที่กำลังเห็นอยู่ต่อไปนี้นะครับมันคือป่าในลุ่มแม่น้ำมูลนะครับซึ่งเป็นป่ารกชื้น
มีแต่ป่าครับผม
ไม่พบสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งยังชีพ พวกผมสองคนต้องใช้พละกำลังอันเล็กน้อยแล้วก็
ไอ้หำรีบแหลม
หำอันรีบเล็กของพวกผมเพื่อดิ้นรนออกจากป่าแห่งนี้
นะครับผม
เพื่อไปทำภารกิจให้สำเร็จ นะครับ สายน้ำอัน นิ่งนะครับแต่
ไม่ใช่เชี่ยวกาดใช่ไหม
ไม่เชี่ยวกราด
มันนิ่งครับทุกคน
มันนิ่งมากครับแต
โอเคแต่ต่อนนี้คือทำไมเราต้องพายเป็นวงกลมด้วยอ่ะ
ด้วยความนิ่งของสายน้ำทำให้เราพายเรือไม่ไปนะครับ
โอเคทุกคน อันดับแรกคือ ต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะ นี่นี่นี่คือช่องช่องจะออกครับออกถึงช่องนี้แล้วกัน เฮ้ย ผู้หมวด ตอนนี้ผมเจอ อ่าเขาเรียกไข่หอยบักกีบจี้เอ้ยไม่ใช่หอยอะไรนะ
หอยแมงภู่เฮ้ยไม่ใช่เนี่ยอันนั้นมัน
อู้นระวังเกาะครับเดี๋ยวเรือจะรั่วอีกไม่เอาไม่เอา วันนี้เราต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะครับทุกคนจะไม่มีคำว่าเรือรั่วแล้วก็รีบขึ้นฝั่งไม่มีอีกแล้วครับผม
เราจะหมุนแบบนี้อีกนานไหมครับ
อันดับแรกไปครับผม
และนี่คือสายน้ำที่นิ่งนะครับแต่สายน้ำด้วยความนิ่งมันแฝงไปด้วยอันตรายที่เราคาดไม่ถึง เพราะว่า บรรยากาศน้ำท่วมครับมันมีทั้งมดแมลงแล้วก็สัตว์มีพิษที่สามารถทำอันตรายกับเราได้
ดูทุกคน
เราต้องใช้ความสามารถที่ได้รับการฝึกมาอย่างหนักหน่วงและหำอันรีบเล็กของพวกเรา
ไปครับทุกคน
เพื่อฟันฝ่าออกจากจุด ยุทธศาสตร์แห่งนี้
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าป่าดงดิบนะครับทุกคนเขาเรียกป่าดงเปียกครับดูมีแต่น้ำครับผม
และนี่คือป่าลกชื้นครับป่าลกชื้นไม่ใช่ชื้นธรรมดาครับจืนจืน
ครับ ชื่นจนไข่อะทุกคน
ภารกิจเริ่มแรกครับตอนนี้เราต้องหากับข้าวก่อนนะครับเพื่อเป็นการยังชีพของพวกเราเอง เพราะว่า
ครับผม
แรงอันเล็กน้อยของเรา เราพายเรือมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามคืน ทำให้พละกำลังของเราลดน้อยถอยลงไป
ก็เหมือนหำเขานั่นแหละครับทุกคนคือ มันลดน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้รับโปรตีนครับ แต่ตอนนี้เราจะไปเข้าไปใน <laughs> เดี๋ยวเรามันเข้าป่า
และไม่รู้ว่าผมจะออกจากป่านี้ได้อย่างไรครับรู้สึกว่ามองว่า มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย และด้วยเหตุที่น้ำเยอะขนาดนี้คงเป็นสาเหตุ หรือเปล่าไม่รู้นะครับที่รัฐบาลได้ทำการสั่งเรือดำน้ำมาสองลำด้วยกัน
ไปเรื่อยครับผมเราจะไปตามหาวัตถุดิบต่างๆนะครับ ไปไปตรงนี้ไปตรงนี้ ออกไปตรงนี้ครับผม
ทำไมเราต้องม่นป่าด้วยครับ
เฮ้ย ผมว่าผมเจอกล่อง airdrop นะทุกคนเหมือนทหารอเมริกันเอามาทิ้งไว้นะผมว่า
ภารกิจของเราครับเป็นการล่าของกิน
โอ้โหครับทุกคนมันเตรียมพร้อมอย่างดีเหมือนเตรียมมาเลยครับผมไปเราจะเข้าไปดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับโอเคครับครับผม มา โอ้ น่าจะมีของดีๆครับผมข้างในเนี่ย เดี๋ยว เราออกจากป่าก่อนครับ
ตอนนี้มดกัดผมแล้วครับ
โอ้ครับผม ลองเปิดดูนะครับว่าจะสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง
นี่คือกล่องลึกลับที่เราได้มานะครับ กับการ
พี่
อย่างแรกคืออะไรครับมันคือมันคือ มันคือ แฟงดอกบัวโอ้ยมันคือเตาครับ
โอ้ โอเคครับผม
เตา
มีกระป๋องแก๊สด้วยทุกคน
แล้วนี่คือแก๊กครับ
แล้วก็มีมีดครับผม
มีมีด
ตอนนี้เรามีข้าวมีแก๊สมีมีด
ผม
มีอะไรอีก
รู้สึกดีใจมากเลยครับผมติดป่า
น้ำตาลครับผม
มาหลายวันแล้วผมก็ได้โลออนดับกลิ่น <laughs> ใช่ไหมซูเปอร์เฟรมมิสเตอร์สโตเว่
<laughs>
โอ้เราได้อุปกรณ์แล้วครับ ต่อไปเราต้องหาวัตถุดิบ
ผมว่าผมเหนื่อยครับทุกคน
นะ
ผมอยากจกข้าวเหนียว
หิวข้าวมากเลยครับตอนนี้
ผมไม่มีแรง ล่าสุดไม่มีแรงพายแล้วทุกคน โอ้
นักสู้พันข้าวเหนียวครับ
ไม่มีแรงพายแล้วครับต้องขอสัก
ไหนๆก็ไหนแล้วขอตึกตึก
จกหนึ่งครับ ไม่ไหวแล้วครับ
อือหือ
กินในดอกไปเลยนะ
ข้าวเหนียวเปล่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เหนื่อยมากทุกคน
นี่ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปโผล่ตรงไหนบ้างนะครับทุกคน ไปเรื่อยอะครับตอนเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนครับ รู้สึกว่ามันจะเร็วเกินไปนะครับเนี่ยเรือเรา เราจะม่นไปทำไมที่อื่นเยอะแยะโอ้โหไปแล้วครับ
ทำไมเราต้องม่วนป่าด้วยครับ
แต่ว่าผมเจอไข่หอยนะครับ สีชมพูเขาเรียกว่าหอย
มันคือ
หอยจูบ
มันคือหอยกีบกี้ครับ
ครับผม
หอยกีบกี้แห่งลุ่มแม่น้ำมูล
ผมว่าถ้า ถ้ามี ถ้ามีไข่หอยก็ต้องมีตัวหอยแหละครับ
ยังไงครับผมเจอตัวมันแล้วครับ
ไหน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 อุ้ยหน่วยหนึ่งครับเจออีกหน่วยหนึ่งแล้วเราจะเข้าไปดูนะครับว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับทุกคน
นี่คือเจออะไรเราต้องเก็บไว้ก่อนครับเพื่อใช้ในการยังชีพ
ครับถ้าเจอหนอนเราก็จะกินหนอนนะทุกคนโอ้โหมันยังมีชีวิตอยู่ครับ ได้มาหนึ่งลูกก็น่าจะได้หนึ่งคำเนาะ
ได้หนึ่งหน่วยแล้วครับ
ได้หนึ่งหน่วยแล้วแต่ว่า <laughs> กินแปลกๆครับลองดมดูเหมือนมันเน่านะผมว่า
ไม่เน่าครับไม่เน่าครับ มันน่าจะไม่อาบน้ำ
ล่าสุดหอยหอยเหม็นครับตอนเนี้ย
ส่วนมาก มันนั่น
วิมันเน่าแล้วครับทุกคน เนี่ย
เออว่ะเน่าว่ะ
<laughs> ล่าสุดเอาอะไรก็ไม่รู้ครับขึ้นมาเหม็น เหม็นหมด
โอ้โหเหม็นท่วมเรือเลยครับ
โอ้
นี่กลิ่นหอยเน่ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ดูวงสวิงของมันครับผมเรือนี่มัน ก็ไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลยครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะโอ้โหบุกป่าฝ่าดงไปแล้วครับ
อื้อหือ อื้อหือเหม็นเหลือเกินครับตอนนี้
เดี๋ยวนะ
ผมเหม็นไปทั่วตัวเลยครับ
ทำไมคุณไม่ล้างด้วยล่ะครับ โอ้ยเอาขาจุ่มน้ำหน่อย
ผมเหม็นมากเลยครับ
ล่าสุดอยู่ดีๆไม่ว่าดีอยู่ อยู่เป็นสุขแล้วไม่ชอบนะครับทุกคนชอบอะไรเหม็นๆเดียว โอ้โหไปทั่วแล้วครับผมไปทั่วแล้วเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว
ใครเอาหอย ใครเป็นคนเอาหอยเน่าขึ้นเรือวะ
<laughs> ทำไมมันเหม็นยังไม่หายเลยทุกคน
นอกจากผมจะหิวข้าวแล้วตอนนี้ผมต้องมาสู้กับอาวุธเคมีที่ฝั่งตรงข้ามทิ้งเอาไว้ นั่นคือกลิ่นหอยเน่าดีๆนี่เอง
มันเป็นอาวุธชีวภาพครับทุกคนทั่วแล้วครับไปทั่วแล้วเรือเรา
โอ้ไปช้าๆครับเรือเราเริ่มสะบัดแรงแล้ว
เหมือนน้ำมันเริ่มไหลแล้วเนาะน้ำเชี่ยวเนาะ
น้ำหวือครับ
ไปครับข้างหน้ามีต้นไม้อยู่ผมว่าน่าจะมีวัตถุดิบดีๆนะครับในการทำกับข้าวของเราเนี่ย ไป เดี๋ยวมองดูไกลๆก็ต้นไม้ต้นนี้น่าจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับทุกคน ผมเจออะไรผมก็จะกินอ่ะตอนเนี้ยลองไปหาเด็ดใบไม้ใบหญ้าในการประทังชีวิตก่อนแล้วกันทุกคน มองไกลๆก็ เหมือนจะมีครับ มันคืออะไรทุกคน
เราต้องหาเก็บพืชผักผลไม้
มันเป็นน่าจะเป็นผลไม้ครับ คืออะไรเอ่ย
มันคือ
มันคือ
มันคือ มะม่วงเขียวเสวย
มันคือ โอ้โหมะละกอครับทุกคน นี่ ก็คือว่า
แน่นอนที่สุดครับถ้าเราได้มะละกอเมนูเย็นนี้ต้องต้มมาม่าแน่นอนครับ
นี่ครับทุกคนเราได้เราก็มีมีดมีอะไรเนาะ
อุปกรณ์เราครบแต่ว่าเรามีเตาแก๊สนะครับ
เตาแก๊สก็มีหม้อก็หม้อมีเอ้ย เรายังไม่มีหม้อเลยนะ
ยังมีหม้อ ส่วนมากผู้ชายมันจะไม่มีหม้อนะ
ก็ใช้หน้าตัวเองนะครับต้ม โอเคครับ
ลักกี้แฟรม
ไปครับหาวัตถุดิบต่อ
ตอนนี้กลิ่นหอยเน่ายังไม่หายไปจากจมูกผมเลยครับ
เบรกก่อนครับเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนจะพุ่งมาเร็วขนาดนี้ไม่ได้นะครับทุกคนมันจะเข้าป่าแล้ว มีแมงมุมมาทุกคน
เราเจอวัตถุดิบ
เฮ้ยอะไรแดงๆครับพริกหรือเปล่า
นี่มันคือ นี่มันคือผลไม้มันคือเชอร์รี่
เฮ้ยอย่าไปจับอย่าไปจับแรงครับมันจะ
มันคือเชอร์รี่ เชอร์รี่ป่าครับ
เขย่าเลยครับลองเขย่าดู
สั่นครับ
โอ้โห้
โอ
เยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าย
เฮ้ยเรือรั่วครับเรือรั่วครับตอนนี้ อันตรายครับอันตราย เราเก็บวัตถุดิบเราก่อน
มีอีกไหมครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเช็คต้นไม้รอบข้างเราเราเราได้พริกมานะครับ ต้นแรกเราได้ มะละกอมานะครับต้นสองเราได้พริก เราต้องหาวัตถุดิบไปเรื่อยๆครับ
ไป ไปเรื่อยๆครับต้นไม้ต้นไหนเขียวๆผมไปหมดครับทุกคน มันน่าจะมีวัตถุดิบในการทำ ส้มตำละครับผมว่าวันนี้ เฮ้ย เหมือนเจอสตรอเบอรี่นะทุกคนแดงๆครับไปครับไปดูว่ามีอะไร มันจะเป็นวัตถุดิบอะไร ให้เราทำกับข้าวได้บ้างครับวันนี้สตรอเบอรี่ยักษ์ครับทุกคน มันคืออะไรมาดูกันนะครับทุกคน เด็ดจากต้นสดๆเลยนะครับเนี่ย มันมันเด็ดไม่ออกครับทุกคน มันแข็งมาก มันคืออะไรอ่ะ
น้อยนา
ไม่ครับ
แดง
มันคือ
แดงแดงอย่างนี้มีอย่างเดียว
เอาพนมมือครับผม มันคืออะไรเอ่ย
มะเขือเทศครับ ห้าบาทสิบบาทมันก็เล่นเนาะ
ไปครับ แต่ว่าผมเจออีกต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับมันน่าจะอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะทุกคน คือวันนี้ถ้าเราได้ส้มตำมันก็ หอยมีแค่ลูกเดียวนะต้องไปหาอีกนะผมว่าต้องไปดำน้ำหาหอยครับ
เราจะเจอหอยเน่าอีกไหมครับ
โอเคครับ เราจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรเดี๋ยวผมเจออะไรไม่รู้ทุกคน
น่าจะเป็นผลไม้ที่
ทำไมมัน ผลไม้ที่
พวกสัตว์พวกกระรอกเอามากินทิ้งไว้
อู้ โอ้โหทำไมมัน ทำไมมันหล่นง่ายจังทุกคนผมยังไม่ได้เด็ด มันมาแล้วอะ
นี่มันคือต้นกระเทยโอ้ไม่ใช่ต้นกระเทียม
ครับผมกระเทียมครับผม โอเคครับ ได้มาอีกหนึ่งครับผมมันคือ
มันคืออะไรครับ
ทั้งหิวข้าวจะเล่นมุกทั้งทีครับหิวข้าวครับสมองไปไม่ได้เลย โอเคครับนี่คือวัตถุดิบทำส้มตำนะครับวันนี้
มันคือมะม่วง เอาไปภารกิจของเรา
ผมเหนื่อยแล้วทุกคน พายังเหนื่อยแล้วยังมาเจอมุกอะไรก็ไม่รู้ ผมกั้นเลยทุกคน
โอ้เหม็นหอยมากเลยครับตอนนี้
โอเค ตอนนี้คือ อุปกรณ์ครบยัง
โอ้
อุปกรณ์เราครบยัง แต่ว่า อย่าอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับผู้กองผมไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้คือ
โอ้เหม็น
ผมอยากมีเพื่อน
ว้า
เจอล่าสุดเจออาวุธเคมีของฝ่ายตรงข้าม
หอยหอยเน่าเหม็นมากเลยครับ โอ้ไม่เชื่อดมดูครับ
โอ้ทุกคนผมท้องแข็งแล้วโอ้
เอาไปครับเราต้องออกจากที่นี่ครับ
เดี๋ยว เราได้วัตถุดิบครบยัง ตอนนี้มีน่าจะทำส้มตำได้เนาะ
ครับตอนนี้เรายังขาดวัตถุดิบในการปรุง เรา
เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบ
วัตถุดิบลึกลับ แล้วเราออกไปจากทุ่งตรงนี้ครับเพื่อไปสู่ทุ่งกว้าง
ที่กว้างใหญ่กว่านี้ครับตรงนี้ผมว่ามันน่าจะมีอนาคอนดาอยู่ใกล้ตรงนี้นะครับมันไม่ปลอดภัยหรืออาจจะมีจระเข้
ที่กว้างๆแล้ว ตอนนี้ผม ได้สูดดม อาวุธเคมีเข้าไปครับตอนนี้ผมน้ำตาเริ่มไหลแล้วครับตอนนี้ โอเหม็นขึ้นตาเลยครับ
เราจะทะลุไปตรงนี้เลยครับทุกคน แต่ข้างหน้าผมเจอเป็นสีชมพูเหมือนเหมือนตอนที่แล้วครับเหมือนตอนเจออาวุธเคมีของฝั่งตรงข้ามนะมันเป็นไข่หอย แต่ว่าเราน่าจะเจอตัวแหละตอนนี้คือ ฝั่งนั้นเบาๆกันครับฝั่งนี้ปวดหำครับ หำรีบเล็กมันไม่สามารถพายได้เร็วขนาดนั้นครับ ไป
ผมต้องการอากาศบริสุทธิ์
ลองดมมือตัวเองดูครับมันจะอาจจะสดชื่นขึ้นมาก็ได้นะ
เหม็นขึ้นตาเลยครับ
สมมติว่าถ้าเราได้หอยมา เราจะทำยังไงกินครับ เราไม่สามารถกินดิบได้นะทุกคน
แน่นอนครับต้องทำสุกครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ไม่ทำครับ ตรงนี้เป็นสถานที่เหมาะสำหรับการงมหอยที่สุด
เอาตรงนี้เลยไหมหรือว่าเอาข้างหน้า
ตรงนี้แหละ
โอเคครับเจอเราเจอไข่หอยตรงนี้ เดี๋ยวดูความลึกของน้ำก่อนว่า จะสามารถลงไปงมหอยได้หรือเปล่านะครับทุกคนเนี่ยมีไข่หอยอยู่ตรงนี้
แม่มันก็ต้องอยู่แถวนี้ครับ
ใช่ครับ โอเคครับเตรียมตัวครับผมใครจะลงก่อน ลงคนละ ลงด้วยกันเลยไหมล่ะ
เป็นคนละบึดครับ
เอางี้ครับลงคนละครั้งครับเพราะว่าถ้าลงพร้อมกันเดี๋ยวเรือหาย ต้องมีคน ที่ผมว่าตรงนี้มันอันตรายนะผมว่าน่าจะมีอนาคอนดา เราจะให้ผู้ช่วยคนโอ้เราจะให้น้ำลึกไหมครับ โอ้โหน่าจะลึกมากครับผม
ว่างครับ
เดี๋ยวจะให้เขาดำน้ำลงไปหาหอยนะครับ เพราะว่าเราเจอไข่ไง
เดี๋ยว เราเจอไข่ไว้ตรงนั้นครับมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ
นี่ครับ
เอาเลยครับ
ทุกคนถ้าเขาหายไปไม่ขึ้นมานี่ผมอยู่คนเดียวไม่ได้นะทุกคน โอ้
ได้เลยครับ
ทำไมไวจังอะครับ
เยอะมากเลยครับข้างหลัง
โอ้ข้างล่างน่าจะเป็นแบบเหมือน
แต่ผมมองมาแค่สองหน่วยครับ <laughs> ผมก็กินได้หมดครับ
อ๋อก็คือเอาตัวเองอิ่มก็พอไง
เราจะไม่ทำ
เราไม่อยากทำร้ายธรรมชาติครับทุกคน
เราเราเอาแค่พอกินครับ
โอเคต่อไปคงเป็นตาผมแล้วครับทุกคน โอเค อันนี้ของผู้กองนะครับ ของผู้กองดึบดีเอาผู้กอง
น้ำลึกมากเลยครับ ผมจะขึ้นเรือยังไงครับทีนี้
ต่อไปคง ผมก็ว่าจะไม่อยากเปียกเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพื่อความอยู่รอดของ ของผมเองเพราะว่าเมื่อกี้เขาลงไปเขาได้มาแค่สองหน่วย ผมต้องหาอีกสักสองสามหน่วยนะครับเพื่อที่จะ
เราต้องหากินปากใครปากมันครับ
โอเคครับเราจะมีช่วยกันนะครับผมโอเคครับเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ ผู้กองยังขึ้นไม่ได้เลยทุกคน อุ้ย โอเค ครับทุกคน ต่อไปคงเป็น หน้าที่ของผมที่ต้องลงไปหากับข้าวเอง นะครับ โอเคครับทุกคน ผมก็ต้องลงไปหา หาหอยอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าไม่หาก็ไม่มีกับข้าวกินโอเคครับทุกคน อู้ โอ้โหทุกคน ได้มาอีกสองหน่วยครับ น้ำลึกมากทุกคน เราต้องว่ายน้ำขึ้นฝั่ง เอาผู้กองดึบดี ผมต้องขึ้นให้ได้ครับตอนนี้
เราต้องดมดูก่อนไหมครับว่ามันเน่าเหมือนลูกนั้น
ระวังเจอ อาวุธชีวภาพของฝั่งตรงข้ามนะครับ
และแล้วนี่คือวัตถุดิบที่เราได้มานะครับ มันคือหอยกีบกี้แห่งลุ่มแม่น้ำมูล นี่อาจจะเป็นกับข้าวและวัตถุดิบของเราในวันนี้ครับ
ผู้กองช่วยผมก่อน ตอนนี้
โยตัวเองไม่รอดเลย
น้ำลึกมากทุกคน โอเคโอ้โอ้กล้องกล้องโอ้โห อุปกรณ์เราเกือบเสียหายแล้วทุกคน ไปครับ ตอนนี้ น่าจะ ครบแล้วนะครับอุปกรณ์การทำกับข้าวแต่ว่าเรามีหอยแต่มันยังขาด ขาดอุปกรณ์นะผมว่าผู้กอง
เดี๋ยวเราต้องออกจากป่าตรงนี้ก่อนมันน่าจะมีสัตว์มีพิษแล้วก็มีสิ่งที่สามารถทำอันตรายเราได้
ใช่
เราต้องไปอยู่พื้นที่โล่งๆกว้างๆเผื่อเราจะสามารถป้องกันตัวเองจาก สัตว์มีพิษแล้วก็สิ่งที่เป็นอันตรายได้ติดตามครับ
โอเคครับเจอกัน
มันแน่นอนครับ
ล่าสุดทำผู้กองดึบดุยทำหอยหล่นครับ ก็ต้องให้แกลงไปงมหาแล้วครับทุกคน เจอไหมผู้กองเจอยัง เจอไหมเออให้เขาลงไปหาหอยที่เขาทำหล่นไปเมื่อกี้นะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่ได้กินข้าวครับวันนี้โอ้โหดูครับ เขาลงทุนมาก
ไม่เจอครับ
ต้องหาให้เจอนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถรอดออกจากป่าตรงนี้ได้ มันน่าจะอยู่แถวนั้นแหละครับผู้กอง ระวัง โดนอนาคอนดาลากไปกินนะครับผู้กอง ต้องรีบหาแล้ว เราเจอหอยแล้วครับทุกคน ให้ผู้กองดึบดือลงไปงมครับผม โอเค ตอนนี้เราน่าจะรอดแล้วครับเพราะว่าเราเจอวัตถุดิบของเราคืนเมื่อกี้ทำหล่นหายไป โอเคครับ
ได้แล้วครับ
ตอนนี้เรา กำลังตามหาอุปกรณ์ในการ ทำให้หอยมันสุกนะครับทุกคนเราไม่สามารถกินดิบได้เพราะเราไม่ใช่ปอบนะครับ โอเค ผมว่ามันน่าจะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างล่างนะเพราะว่าตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นเหมือนจะเป็นชุมชนนะแล้วก็น้ำมันท่วม
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราต้องลงไปดูข้างล่างเผื่อมันจะมีวัตถุดิบที่เราสามารถใช้ทำกับข้าวได้
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ถ้าจะให้ผมกินหอยดิบผมไม่กินนะครับผมผมต้องทำให้มันสุกก่อนนะ ตอนนี้เรามีไฟมีอะไรแล้วเหลือแต่พวก เขาเรียกอะไรนะหม้อกระทะอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นสรรพสินค้าเอ้ยเขาเรียกอะไรนะห้างสรรพสินค้าเก่าเพราะว่าผม แต่ก่อนผมเคยมาเที่ยวแถวๆนี้นะครับมันเป็นชุมชนครับ โอเค
มาตอนไหนวะ
โอเคเราจะให้ผู้กองดึบดี เป็นคนลงไปงมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราให้ผู้กองลงไป น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ ให้เขาลงไปงมครับผมผู้กอง
ข้างล่างน่าจะเป็น
ขอให้เจออุปกรณ์นะครับผม โอเคครับ
เจอดีครับ
โหมันคือ น่าจะเป็นหม้อสนามของพวกทหารที่ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาน่าจะทำทิ้งไว้ แต่ว่าเมื่อกี้เราพูดถึงห้างสรรพสินค้า
มันน่าจะมีอะไรที่เราสามารถทำกับข้าวได้
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะลองไปดูเครื่องปรุงเผื่อเราจะทำส้มตำ
โอเคน่าจะมันน่าจะเป็นห้างนะทุกข้างล่างนะทุกคนนะโอเคครับผู้กองลงไปดูอีกรอบนึงว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ผมจะลง ผมจะลงไปอีกรอบหนึ่งครับเพื่อ ไปหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวข้างล่างเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตครับน้ำท่วม
โอเคครับ ไป
ไปแล้วครับ
โอ้ได้มาครบเลยทีเดียวครับ
ผมไปช้อปปิ้งมาครับ ผมได้นี่มาครับ น้ำปลา อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ
ผงชูรสแล้วก็น่าจะเป็นปลาแดกครับผม
ผมได้น้ำปลาร้ามาด้วยครับ
โอเคครับขึ้นมาผู้กอง
ผมผมได้มาเต็มขวดแต่ว่าผมครึ่งทางผมหิวผมเลยกินไปครึ่ง
น่าจะหิวมากนะไป แล้วเราจะไปหาที่ในการทำกับข้าวนะครับทุกคน เราไปหาที่โล่งๆในการทำกับข้าวกันทุกคน ไป ตอนนี้เรา จะเตรียมตัวจะเตรียมสถานที่ในการทำกับข้าวนะครับทุกคน ผู้กองใจเย็นๆนะครับระวัง มันบึ้มนะครับ โอ้ เราจะทำการลวกหอยนะครับแล้วก็ตำส้มตำ ตอนนี้งั้นผมจะฝานมะละกอรอไปก่อนนะครับครับให้ผู้กอง ลวกหอยครับผมเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขาเขาชอบเขาชอบหอยครับทุกคน ว้าย น้ำร้อนไหมผู้กอง ยังไม่ร้อนใช่ไหม
โฮดุน
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมช่อง เมทีเอ็ก แล้วก็ช่อง มุมูมิมิออนทัวร์ครับผม เป็นคอนเทนต์ที่ยากลำบากมากก็ขายของนิดนึง โอเคครับทำ
อ่ะตอนตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ
เอาหอยลงเลยไหม จัดไปครับ
แต่ผมรู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยเกินไป เพราะว่ามันหกใส่ขาผมเมื่อกี้
โหหอมมากทุกคน หอยนี่หอมมากไม่ไม่ไม่เหมือนหอยลูกแรกเนาะ
อันนี้ไม่ไหวครับ
อันนั้นเหมือนหอยไม่ได้อาบน้ำมันทุกคน โอ้ยล่าสุด
อันนี้คุณจะทำกล้วยทอดเหรอครับ อือหืออร่อยกันเนี่ย ตอนนี้เราต้อง ทำวัตถุดิบทุกอย่างนี่คือหอยหอยที่ เราได้ทำการเก็บมานะครับ เราต้องยังชีพ ก่อนอื่นเราต้องทำให้เขาสุกก่อนเพื่อ
ฆ่าเชื้อโรคด้วย
ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะครับ
เฮ้ยลูกอะไร
อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ
อุ้ย อันนี้มันอันนี้มีด
มีผลิต มีผลิตปีมีผลิตปี
Oh my god!
โอ้ ไอจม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 เรียบร้อย
ล่าสุด ไม้พายจมไปอันหนึ่งครับทุกคน
โอ้ยมี
งานเข้าแล้วครับ เอา เอาชีวิตรอดอีกแล้วครับทุกคน รอบนี้น่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดอีกแล้วรอบนึงโอ้ ไม่เรือรั่วก็ไม้พายหายนะครับ แต่วันนี้ไม่ต้องไปสนใจครับทำกับข้าวก่อนเราหิวแล้วครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ กินให้แซ่บๆครับผมกับบักหอย สองหน่วยสี่หน่วย สวยเลยครับ
ว่ามันไม่เร็วมือนะครับ
อืม
ต้องแบบนี้ครับ ให้มันกินเลยครับ
อืม
อืม
เป็นส้มตำที่อร่อยมากครับผม
ไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยขนาดนี้นี่กินอยู่กลางน้ำครับ อร่อยมากครับ มีไข่ด้วยครับแต่เราไม่กินไข่มันครับต้องครับ
ผู้กองเขาแกะยังไงผู้กอง อืมแกะเลย
ปีนเบื้อบอกเลยครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเรามาคีบออกครับ
โอเคครับทุกคน
คีบเยอะมาก
ตักเลยครับ
ต่างเลย คีบเยอะมาก
นี่ครับทุกคนกินกับ หอยนะครับ
หอยที่เราได้มาครับเก็บจริงกินจริงครับ
มันจกตาครับทุกคน
มะเขือเทศครับ
อืม
อือหือ ครับมะเขือเทศลูกโตๆใส่เลยครับ อือหือ อูมามิ
คุยครับผมคำโตๆ พริกสักเม็ดครับทุกคนจะได้เพิ่มความเผ็ดนะครับ อือหือ
อร่อยมากครับ อร่อยมากครับเพื่อนๆ เขามีแต่บรรยากาศกิน นั่งเรือสำราญครับ ที่นอนสำราญ โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราได้พักทำกับข้าว กินกันนะครับ ตอนนี้เราได้รับข่าวครับจากหน่วยของเรา ว่าภารกิจมีการเปลี่ยนแปลงครับเราต้อง อยู่ที่จุดเดิมห้ามเคลื่อนที่เขาจะส่งฮอมารับ ส่วนภารกิจต่อไปนั้นเราจะไปที่ไหนกันขอให้ติดตามครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับสำหรับการทำภารกิจของเราในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับช่อง เม ที เอ็กซ์ แล้วก็ช่อง
ครับผม
มุมุมิออนทัวร์นะครับสองช่องเราจะทำคอนเทนต์ไปด้วยกันเราจะทำภารกิจให้สำเร็จรุ่ล่วงหรือไม่ขอให้ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
ก็อย่าลืมนะครับผม
ตอนนี้เราจะนอนรอฮอมารับครับ
รอฮอครับผม
เรากินข้าวอิ่มแล้วนะครับเราก็จะนอนรอฮอมารับ
อีกประมาณไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะครับก็จะมีฮอมารับพวกเรา โอเคครับ
เราต้องอยู่ในสถานที่ที่ฮอสามารถ มองเห็นเรามองเห็นเราได้โดยง่ายนะครับ
ครับผมก็คือ อยู่กลางแม่น้ำครับเพราะว่าถ้าไปไกลฝั่งเกินไปมันมีต้นไม้มันอาจจะทำให้ใบพัดไปติดกับต้นไม้ก็ได้นะครับ โอเค
แล้วล่าสุดถึงให้เราพายไปไหนเราก็พายไปไม่ได้ครับเพราะว่าไม้พายเราหายครับ
เออนั่นแหละครับก็คือตอนนี้คือไม้พายหายอันหนึ่งครับผมเหลือแค่อันเดียวนะครับทุกคน เมื่อกี้ทำตกน้ำไป
จุดที่เรา แล้วจุดที่เราอยู่ในน้ำลึกมากครับ
น่าจะประมาณสิบห้าเมตรได้ครับทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนอย่าลืม กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับทุกคน